ถึงขณะนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะได้ลุ้นกันหนักพอสมควรครับอาจจะได้ลุ้นนะฮะ แม้ว่าตัวของคุณประยุทธ์จะออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับน่าสนใจ ก็บอกว่าพร้อมที่จะเสนอถอนร่างนี้กลับมา ถ้าหากว่าเสียงคัดค้านจากประชาชนย้ำนะครับขีดเส้นใต้เสียงคัดค้านจากประชาชนมีเป็นจำนวนมาก และในการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยครับก่อนที่จะมีการเริ่มเปิดประชุมสภาในวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาวันที่ 12 ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวจะมีการประชุมในเรื่องนี้ครับ นะฮะถ้าที่ประชุมให้ความเห็นชอบเนี่ยก็อาจจะมีการพิจารณาแต่ว่าคุณประยุทธ์ใช้คำว่าถอนกลับมาเพื่อแก้ไขปรับปรุงนะครับ นั่นเท่ากับว่ามุมมองของคุณประยุทธ์เนี่ยมองว่าพร้อมที่จะถอนหากว่าประชาชนโดยทั่วไปเสียงข้างมากไม่เห็นด้วย แต่เงื่อนไขหนึ่งที่คุณประยุทธ์เนี่ยพูดเอาไว้ก็คือขอรอดูความเห็นของประชาชนที่ไปร่วมแสดงความเห็นผ่านทางเว็บไซต์ของสภานะครับ นะฮะ จะรอดูจนกระทั่งสิ้นสุดครับก็คือจบสิ้นในวันที่ 1 มกราคม 2568 ก็คือวันขึ้นปีใหม่ รอไปถึงวันนั้นซะก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไร เพราะอะไรครับเพราะในช่วงที่ผ่านมามันมีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับในมุมมองของคอการเมืองบางส่วน คะแนนนิยมนะฮะที่มีท่าทีต่อเรื่องร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ ก็คือ ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า2วันแรกที่คุณประยุทธ์ออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ครับ ปรากฏว่ามีเสียง ของประชาชนนะครับเห็นด้วยเกือบ 90% ก็ประมาณสัก 89% กว่าๆครับ ขณะที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมีเพียงแค่ 11% เท่านั้น พอถัดมาถึงวันที่ 9 ธันวาคมครับ ปรากฏว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยครับนะฮะขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น 73% ครับ ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยลดลงมาเหลือเพียงแค่ 26% ครับนี่วันที่ 9 ธันวาคมครับ แต่พอรุ่งขึ้นวันถัดมาครับ 10 ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญครับ ปรากฏการณ์พลิกผันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ ฝ่ายที่เห็นด้วยกลับมามีคะแนนนำครับอยู่ที่ 59.7% หรือเกือบจะ 60% ครับ ขณะที่ฝ่ายไม่เห็นด้วยนะครับคะแนนถดถอยลงมาอยู่ที่ 40% ครับเห็นไหมครับว่ามันพลิกกลับไปกลับมาก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะต้องได้ลุ้นกันต่อนะครับ เพราะว่าในเชิงทางการเมืองครับความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับ และที่สำคัญที่สุดครับเรื่องของการแสดงความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางโลกออนไลน์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ถูกตั้งข้อสังเกตครับบอกว่าคะแนนที่มันออกมาอาจจะไม่ใช่คะแนนจริงของประชาชนโดยทั่วไปจริงๆครับ มันอาจจะเป็นเรื่องคะแนนของการจัดตั้งก็มีความเป็นไปได้ครับ มีการกำหนดเป้าเอาไว้ว่าต้องการเท่าไหร่ครับแล้วก็สามารถที่จะทำไปถึงเป้านั้นแบบชิวๆมันไม่ใช่เรื่องยากครับ มันต่างจากการเข้าคูหาไปแสดงประชามติ ต่างจากการเข้าคูหาไปเลือกสส ซึ่งจะต้องมีการแสดงตัวตนครับมันต่างกันตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นจึงถูกมองว่าคะแนนที่ออกมามันอาจจะเป็นเรื่องคะแนนจัดตั้งหรือไม่อย่างไรครับก็ถูกตั้งข้อสังเกตได้ คราวนี้ประเด็นในร่างกฎหมายฉบับนี้ที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอผ่านคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกครับมันมีประเด็นสำคัญอยู่3เรื่องใหญ่3เรื่องสำคัญครับ คือ1ครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรี สามารถที่จะให้ความเห็นชอบนะครับเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารระดับนายพลครับ นะฮะจากเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในของแต่ละเหล่าทัพก็จะไปดำเนินการ นะฮะแต่ว่าโดยโครงสร้างใหม่ให้ครม.ให้ความเห็นชอบครับ ถัดมาประการที่2ก็คือการปรับโครงสร้างและจำนวนของสภากลาโหมครับ จากเดิมเนี่ยนะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานสภากลาโหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรี และก็ลดสัดส่วนสภากลาโหมในส่วนของกองทัพลงครับ ประการที่3ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ นี่ก็คือการกำหนดห้ามทหารและกองทัพไม่ให้ไปทำรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนครับ ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยมีบทลงโทษครับ แล้วก็ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งพักการทำหน้าที่ได้ นอกจากนี้ครับยังมีข้อน่าสังเกตหลายมุมหลายประการเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับถ้ามองจากประเด็นต่างๆที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในช่วงที่ผ่านมา เอาเริ่มต้นอย่างนี้ครับประเด็นแรกเลย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ เดิมทีเนี่ยกองทัพจะเป็นคนที่ทำรัฐประหารรัฐบาลพลเรือนครับ แต่จากนี้ไป รัฐบาลพลเรือนจะเป็นฝ่ายรัฐประหารกองทัพคืนบ้างครับนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งครับนะฮะเป็นเรื่องที่ท้าทายทางกองทัพอย่างยิ่งยวดเลยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองว่านี่เป็นการเข้าไปแทรกแซงกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมองว่านี่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายภายในกองทัพซึ่งปกติแล้วเป็นเรื่องภายในครับ แม้แต่ในระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือแม้แต่ปลัดกระทรวงกลาโหม ก็จะผ่านคณะกรรมการครับที่มีอยู่ 6-7 คนที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะครับนะฮะ ซึ่งก็ถือได้ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย มันเปลี่ยนมันขยับไปจากเดิมเลยนะครับนะฮะและเสร็จสิ้นแล้วไม่ต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ครับคือไม่ต้องให้ครม.ให้ความเห็นชอบ ไม่เหมือนกับร่างกฎหมายใหม่นะครับที่จะให้ครม.ให้ความเห็นชอบซะก่อน ความจริงเรื่องที่ไม่ต้องเข้าสู่ที่ประชุมครม.เนี่ยมันก็คล้ายๆกับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ก็ไม่ต้องไปที่ประชุมครม.อีกเช่นเดียวกันครับ มันต่างจากผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอื่นๆเช่นระดับปลัดกระทรวงเนี่ยต้องให้ครม.ให้ความเห็นชอบครับ เพียงแต่ว่าผบ.ตร.แตกต่างไปจากผู้นำเหล่าทัพตรงที่ว่า การเมืองโดยนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.โดยตำแหน่งครับประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยเป็นคนที่เคาะเลือกได้นะครับว่าใครจะเป็นผบ.ตร.คนต่อไป นะฮะอันนี้คือความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นแต่ทั้งทหารและตำรวจณปัจจุบันไม่ต้องเข้าที่ประชุมครม.ครับไม่ต้องให้ครม.ให้ความเห็นชอบครับ ประเด็นถัดมาที่น่าสนใจก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาล ออกมาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างชัดเจนครับ อย่างที่ทราบกันคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งตอนหลังก็แสดงท่าทีมุมมองหลายอย่างต่างไปจากรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยครับแต่ก็ยังร่วมรัฐบาลกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายครับในโครงการ Entertainment Complex นี่ก็ไม่เห็นด้วยครับ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราครับที่จะไปตัดปมจริยธรรมนักการเมืองพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันครับ ล่าสุดกรณีร่างกฎหมายฉบับนี้ครับคุณอนุทินเนี่ยพูดชัดเจนบอกว่า นักการเมืองต่างหากที่เป็นตัวปัญหาครับ การเมืองไม่ควรจะไปเข้าก่ายในส่วนของกองทัพ คุณอนุทินบอกว่าถ้าทำตัวอย่าให้เข้าเงื่อนไขทุกอย่างก็จบ นี่ในมุมของคุณอนุทินครับมองเรื่องนี้นะครับ นะฮะมองว่าฝ่ายการเมืองต่างหากที่เป็นตัวปัญหา ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นี่เป็นทายาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ช่วงหลังเนี่ยถ้าใครไปดูจากโพลคะแนนนิยมทั้งส่วนตัวของคุณพีรพันธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันเริ่มที่จะขยับขึ้นนะครับ ฟังจากคำพูดของโฆษกพรรคครับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีเนี่ยพูดชัดเจนนะครับ บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีการเสนอร่างกฎหมายในสายอย่างนี้จากพรรคก้าวไกล เข้าสู่การพิจารณาของสภาครับ แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเคยเรียกประชุมพรรคแล้วก็มีมติชัดเจนไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายแบบนี้ ซึ่งถ้าร่างกฎหมายของพรรคเพื่อไทยคล้ายกับร่างของพรรคก้าวไกลก็เช่นเดียวกันครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะไม่เห็นด้วย เพราะนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อหลายภาคส่วนและที่สำคัญคือกองทัพนั้น ถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญครับที่จะต้องดูแลเรื่องความมั่นคงของชาติเพราะฉะนั้น จะทำอะไรเนี่ยต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบครับ ถัดมาอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าการเสนอร่างกฎหมายเขาฉบับนี้เข้าไปเป็นลดบทบาทกองทัพตัดอำนาจกองทัพเนี่ยมันเป็นเรื่องแค้นฝังหุ่น มันเป็นเรื่องของการเอาคืน ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับในส่วนของกองทัพหรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกรัฐประหารมา2 ครั้งครับในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตร และรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น จึงนำมาสู่ การเสนอนะครับร่างกฎหมายฉบับนี้เพื่อที่จะสกัดการทำรัฐประหารของกองทัพในช่วงจังหวะเวลาที่ทายาทคนสำคัญของตระกูลชินวัตรก็คือคุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและยังมีอนาคตอีกยาวไกลครับบนเส้นทางทางการเมืองถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือถูกรัฐประหารจากกองทัพเกิดขึ้นเสียก่อนครับ เอาละถึงแม้ว่าร่างนี้ตัวคุณประยุทธ์เนี่ยจะยืนยันนะครับว่าเป็นการยื่นในนามส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย แต่ดูเหมือนว่าคอการเมืองและคนทั่วไปจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ครับ เพราะอย่างที่บอกครับนี่มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับโครงสร้างเรื่องเกี่ยวข้องกับอำนาจไปตัดทอนอำนาจของกองทัพเนี่ยนะครับ มันเป็นงานใหญ่สำคัญขนาดนี้มีหรือว่าแกนนำในพรรคจะไม่รับรู้หรือไม่เปิดไฟเขียวสำหรับเรื่องนี้ครับ เอาละในช่วงที่ผ่านมาเรายังไม่ค่อยเห็นแกนนำสำคัญคนอื่นในพรรคนอกเหนือจากคุณภูมิธรรมที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ แต่ก็ถูกมองจากกูรูทางการเมืองบอกว่านี่เป็นการเล่นตามบทบาทที่รับมอบหมาย ก็คือปลดบทบาทให้กับคุณประยุทธ์ได้แสดงบทบาทการเป็นหัวหมูทะลวงฟันอย่างเต็มที่ครับเป็นการโยนหินถามทาง ขณะที่ในส่วนของพรรคก็พร้อมที่จะขยับครับถ้าท่าทีของกระแสทางสังคมเนี่ยไม่ตอบรับนะครับ ถึงแม้ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ในมุมของพรรคประชาชนนะครับก็ดูจากขานรับเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับตอนนั้นก็มีการยื่นร่างนี้สู่ที่ประชุมของสภามาก่อน และก็แน่นอนครับ FC แฟนคลับที่พรรคประชาชนได้อยู่ก็คือคนรุ่นใหม่ และกลุ่มคนที่ต้องการที่เห็นการปฏิรูปในส่วนของกองทัพ เลิกเห็นบทบาทของกองทัพและทหารเข้าไปแทรกแซงไปครอบงำฝ่ายการเมืองเสียทีหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับที่แน่นอนที่สุดพรรคไหนที่มีประกาศจุดยืนและสายอย่างนี้ก็น่าจะได้คะแนนนิยมกันพอสมควรครับ และที่สำคัญที่สุดครับสิ่งที่น่าสนใจในร่างกฎหมายฉบับนี้มีการกำหนดคุณสมบัติของนายทหารนายพลที่รับการแต่งตั้งด้วยครับอันนี้พ่วงเข้ามาน่าสนใจครับหนึ่งต้องไม่มีพฤติกรรมการเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ใช่เจ้าพ่อ หรือมีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายครับไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ จะต้องไม่อยู่ในคนที่จะได้รับการแต่งตั้ง สองก็คือต้องไม่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหมครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีทายาทของระดับบิ๊กนะครับ นี่รับงานในส่วนของกองทัพเยอะแยะมากมายใช้บ้านพักในค่ายทหารเป็นที่ตั้งบริษัทนะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำอะไรได้อยู่ดีครับ และอีกคุณสมบัติข้อหนึ่งก็คือว่าต้องไม่ใช่คนที่อยู่ระหว่างการถูกสอบสวนทางวินัยหรือต้องคดีอาญาครับ ซึ่งแน่นอนคุณสมบัติเหล่านี้มันไปโดนใจผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับซึ่งก็คงจะเห็นด้วยกับแนวทางนี้ เพียงแต่ว่าณปัจจุบันครับ การที่จะยื่นเสนอร่างกฎหมายไปตัดอำนาจของกองทัพ ลดบทบาทของกองทัพ มันปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันเหมือนกับเป็นการเล่นกับไฟครับ เป็นการคล้ายๆกับต้องการที่จะไปลูบข่มเพราะเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเกียรติยศ ศักดิ์ศรีด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะมันอยู่ในช่วงจังหวะสถานการณ์ที่ต้องไม่มองข้ามตรงนี้ครับ ฝ่ายการเมืองเองก็ยังไม่สามารถขจัดคราบความไม่สะอาดออกจากตัวเองได้ อันนี้คือสิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้ และนอกจากนี้ครับเรื่องผลงานก็ดีครับ หลายคนก็บอกว่ามันยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน คุณอนุทินเนี่ยออกมาเตือนสตินะครับ บอกว่ายังมีเรื่องอื่นที่รัฐบาลควรจะรีบทำ เรื่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องปัญหาโครงสร้างพื้นฐานความอยู่ดีกินดีเรื่องรายได้ของประชาชนต้องไปทำเรื่องนั้นก่อนครับ เพราะฉะนั้นครับ เรื่องนี้นะฮะที่สำคัญอย่างที่ทั้งสองท่านเกริ่นเอาไว้เมื่อครู่ คือถึงแม้จะมีการแก้ นะครับ ป้องกันไม่ทหารเข้ามา ทำการรัฐประหารรัฐบาลพลเรือนครับแต่พอถึงเวลาจริงเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญเรียบร้อยครับกฎหมายลูกก็ไม่เหลือครับถูกชี้ไปฉีกทิ้งทั้งหมดนะซึ่งมันก็สอดคล้องกับปรมาจารย์ด้านกฎหมายอย่างที่เราดูไปเมื่อสักครู่อาจารย์วิษณุเครืองามที่บอกว่าไม่เชื่อว่ามีกฎหมายใดจะสามารถที่จะสกัดการทำรัฐประหารได้ พอมาถึงตรงนี้ทำให้นึกถึงวลีคำวลีนะฮะที่ตอนหลังพูดถึงกันเยอะครับเรื่องของลับลวงพรางแต่ไม่รู้เป็นใครเป็นคนทำครับลับลวงพรางเอาไปคิดเอาพิจารณาดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแล้วจะถึงบางอ้อครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ